กำลังกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์สำหรับเอลกาซี่นะครับแมนยูมีข่าวอีกแล้วว่าสนใจเซ็นฟรีเอลกาซี่เอามาเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกนะครับอืมมาตามกันหน่อยอันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดลิเมลครับบอกว่าแมนยูกำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับอันวาเอลกาซี่อดีตปีกของแอสตันวิลล่าท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของแอนโทนีแล้วก็เจดอนซานโชนะครับ เอลกาซี่เนี่ยเพิ่งกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์ครับหลังยกเลิกสัญญากับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกดัชเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีคนนี้เข้ามาชมเกมบนอัฒจันทร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แมนยูแพ้อาร์เซนอล สามหนึ่ง ก่อนพักเบรกทีมชาติไป เอลกาซี่ยังได้รับความสนใจจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียเหมือนกันแต่ก็ต้องรอดูว่าเขาจะปฏิเสธเพื่อโอกาสมาอยู่กับแมนยูหรือเปล่าเราต้องบอกว่าแมนยูกำลังพิจารณาตัวเลือกในแนวรุกเพิ่มเติมครับเนื่องจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของแอนโทนีซึ่งยืนยันว่าจะพักงานชั่วคราวหลังจากโดนข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายแหละขณะที่ซานโชก็มีดราม่าแถลงตอบโต้กับเอริกเทนฮากสำหรับเอลกาซี่คนนี้เคยค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาก่อนกับวิลล่านะระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง รวมถึงยืมตัวกับเอเวอร์ตันในระหว่างนั้นแหละก่อนย้ายไป พี เอส วี และเพิ่งยกเลิกสัญญากันหมาดๆเลยตอนนี้มีรายงานว่าแมนยูให้ความสนใจเซ็นฟรีเอลกาซี่นะครับมาร่วมทีมเพื่อที่จะเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกให้มากขึ้นนะครับอือหือทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงที่ถ้าแมนยูเนี่ยจะเอาตัวนี้นะมาเสริมเกมรุกอายุ ยี่สิบแปด ปีก็พอได้อยู่นะครับทุกคนมีความเห็นยังไงจัดมาให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม